สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นชุด Ultra Monster Battle Series นะครับเป็นชุดที่ 1 2 และก็ 3 นะฮะ ในแต่ละชุดเนี่ยจะมีเป็น Ultra Monster มาด้วยกัน 6 ตัว นะครับชุดละ 6 ตัว นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวทั้งหมดไปเลยทีเดียวนะครับ ชุดละ 6 ตัวนะ ก็เป็นผลงานของ Bandai เรามาดูกล่องกันก่อน นะครับชุดที่ 1 Ultra Monster Battle Series นะครับชุดเนี้ยชุด 3 ชุดเนี่ยวางจำหน่ายในปี 2007 นะครับ อันนี้ชุดที่ 1 ก็จะมีโกโมล่าโกซ่า แล้วก็เลคิบัสนะครับบันตันซูเปอร์คอฟแล้วก็กันคิว นะ อันนี้เป็นการ์ด เกมตอน 2007 มีเกม Ultra Monster Battle ออกมา อันนี้เป็นคำแนะนำการใช้นะฮะ การเล่นมีการเอาหางมาต่อได้ง่ายๆ นี่นะครับ ดูกล่องกันต่อไปก่อนเลย อันนี้ชุดที่ 2 นะครับ Bandai ชุดที่ 2 นี่ก็มี Red King King Joe Gudon Twin Tail บาคิซิม แล้วก็ Hippolito เอเลียน Hippolito นะครับอีก 6 แบบ นะครับ ก็คำแนะนำนะฮะใส่ฐาน ประมาณนี้ อันนี้ นะครับ จะมีมาให้บางตัวนะ ที่มียืน 2 ขา นะครับ แล้วก็ ชุดที่ 2 นะครับดูกล่องต่อกันไปก่อน อันนี้กล่องของชุดที่ 3 นะครับ ชุดนี้ Data Cardis Bandai ชุดนี้ก็จะมีเบมล่าเซตตันเบมซาไทแลนด์ EX โกโมล่าแล้วก็ Black King ออกมา 6 ตัว นะครับคำแนะนำการเล่นกันส่วนมากจะเป็นเรื่องการเอาหางเสียบกับการมีเอาฉากมาต่อกันได้แต่ละชุดนะ แล้วก็การวางฐานอะไรง่ายๆ อันนี้เป็น ตู้เกมสมัยนั้นนะครับ เอาการ์ดไปเล่นได้ เป็นเกม Ultra Monster Battle ชุด 3มาดูตัวกัน เราจะเริ่มจากชุดที่ 1 กันก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งคือแต่ละตัวเนี่ยจะมีการ์ดลักษณะแบบนี้มาให้ใบเล็กๆนะครับ เป็น ข้อมูลของสัตว์ประหลาดแต่ละตัวความสูงน้ำหนักอะไรพวกนี้นะ พลังต่างๆ monster นะครับ มีมาทุกตัวนะครับ แล้วก็ แต่ละตัวจะมีประมาณฐานยืนแบบนี้นะ สำหรับ ตัวส่วนมากที่ยืนล้มง่ายๆสองขาจะมีอันนี้มาให้นะครับ ก็มันก็ยืนได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ละชุดจะมีตัวเนี้ยมาให้2ตัว อันนี้คือตัวที่ไว้สำหรับยึดตรงนี้นะครับ ยึดระหว่างฉาก2ฉากเนี่ยให้ติดกัน นะครับสอดไว้ด้านใต้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วแต่ นะโอเค ไอของแถมมาหมดละมาดูตัว ชุดนี้มันดีมากตรงที่มันมีฉากนะเป็น พลาสติก ขึ้นรูปนะเขาเรียกอะไร vacuum คือ vacuum ขึ้นมานะเป็นฉากนะครับ ดูตัวแรกก่อนบันตันของชุดที่1ความสูงนี่เฉลี่ยประมาณ2นิ้วถึง2นิ้วกว่าๆนะ วัสดุที่ทำก็จะเป็นพวกยางนะครับเป็นยาง นะครับบันตัน โกซ่า นะก็งานปั้นสำหรับ figure ตัวเล็กๆนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับของปี 2007 โกซ่า ชุดนี้ก็ออกมาตอนที่หนังเรื่องศึกสัตว์ประหลาดพิทักษ์โลกนะบ้านเราก็เคยเข้ามาฉายแล้ว นะครับ Ultra Galaxy อันนี้เลคิวบัสนะครับเหมือนกุ้ง lobster เป็น มาจากเรื่อง Ultraman ไดนา ไชน่า มี4จุดด้วยโอเคนะ ไอโกซ่านี่มาจาก Ultraman ทีก้านะครับ แล้วก็บันตันนี่ก็มาจาก Ultraman คนแรกเลคิวบัส อันนี้คือซูเปอร์คอฟ นะครับมาจากซีรีส์ของ Ultraman ไกอาไกย่าเอง ไกย่ามา2ตัวมีตัวหนึ่งคือตัวนี้ชอบมากเลย กันคิว นะครับรายละเอียดก็งานปั้นนี่โอเคแต่การลงสีอาจจะสู้ตัวใหญ่ๆ ซอฟ7นิ้วสปาร์คดออะไรไม่ได้นะเพราะตัวมันเล็กแต่ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแหละ นะครับพวกนี้ไม่มีจุดขยับนะฮะ เป็น playset ตัวนี้พระเอกของเรื่องเลย Ultra Galaxy โกโมล่า นะครับโกโมล่ามาในเวอร์ชันของการท่าไม้ตายนะ ประมาณ พุ่งเข้าชาร์จเนี่ย ตูมระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครเคยดู โกโมล่า ต่อไปเป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2นะฉากเขาจะมาแบบประมาณแบบเป็นน้ำนะเห็นไหม นะครับเป็นทุ่งภูเขามีน้ำฉากแรกนี่เป็นลานจอดฮอเฮลิคอปเตอร์ด้วย นะครับแต่เรื่องเหตุการณ์ Ultra Galaxy ไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกนะแต่ฉากนี้ก็เป็น ลานจอดฮอนะก็ สำหรับเด็กๆไว้เล่นนะสร้างจินตนาการ ตัวแรกของชุด2นี่นะครับคิงโจ หุ่นยนต์สีทอง นะครับ จากดาวแพนดอนนะฮะมาจากอุลตร้าเซเว่น แล้วก็ปรากฏตัวอีกหลายครั้ง คิงโจ ต่อไปคือ เรดคิง นะครับ สัตว์ประหลาดกะโหลก ก็มาจาก Ultraman คนแรกนะฮะ Ultraman ไฮยาตะแล้วก็ปรากฏตัวอีกหลายครั้งนะครับสัตว์ประหลาดที่ได้รับความนิยมนะพวกนี้ อันนี้เป็นคูดอน คูดอนนี่ก็มาจาก Ultraman แจ็คนะครับก็ปรากฏตัวอีกหลายครั้ง แล้วก็คู่ปรับของคูดอนทวินเทล น่ากินไหมล่ะ เหมือนสัตว์ประหลาดชุบแป้งเทมปุระเลยกุ้งเนาะ คูดอนนี่เป็นอาหารของทวินเทลนะฮะต่อสู้กันตลอด ตัวต่อไปบาคิซิมตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดต่างมิติ มาจากซีรีส์ของ Ultraman เอสนะครับหรือ Ultraman เอนั่นเอง นะครับเป็น สัตว์ประหลาดของยาปู ตัวนี้เป็นเอเลี่ยนนะฮะ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดมนุษย์เอเลี่ยนฮิปโปลิโต เหมือนช้างเลยไหม เอเลี่ยนฮิปโปลิโตนี่ร้ายกาจมาก ต่อไป ชุดที่3นะครับ เอเลี่ยนฮิปโปลิโตมาจาก Ultraman เอนะครับ เรามาดูนี่ก่อนเบมสตาร์ สัตว์ประหลาดจากอวกาศที่ไร้กาจนะครับ เบมสตาร์มาจากซีรีส์ของ Ultraman แจ็คนะแล้วก็มาปรากฏตัวอีกหลายครั้ง นะครับล่าสุดก็มาใน Ultraman เอ็กซ์ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นแบ็คคิง นะก็เป็น สัตว์ประหลาด ของมนุษย์ดาวนัคเคิลปรากฏตัวครั้งแรกก็ Ultraman แจ็ค นะครับ 2 Black King Tyrant Tyrant นี่สัตว์ประหลาดที่ร้ายกาจมากเป็นส่วนรวมของสัตว์ประหลาดหลายตัวนะฮะ โอเค มาในซีรีส์ของ Ultraman ทาโร่นะครับแล้วก็ปรากฏตัวอีกหลายครั้ง Ultraman กิงกะก็มี ต่อไปเป็นเจ้านี้ดีกว่าเซตตอน นะครับใครๆก็รู้จักตัวนี้นะ มังกรอวกาศหรือไดโนเสาร์อวกาศเซตตอนนะครับผู้ปลิดชีพ Ultraman คนแรก เซตตอน โอเค ต่อไปอันนี้เป็นศัตรูตัวแรกเลยของ Ultraman นะฮะ ดูง่ายๆไม่น่าเก่งนะเบมเลอร์นะมันพ่นไฟพ่นแสงออกจากปากได้ นะครับแล้วก็มาปรากฏตัวอีกครั้งเรื่อง Ultraman Ultra Galaxy นะตอนต้นเรื่อง นะครับ เบมล่า เบมเลอร์เบมล่า อ่ะตัวนี้เป็นร่างเพิ่มพลังของ โกโมล่า นะครับ แล้วตัวนี้เพิ่มพลังมาในครั้งแรกที่ปรากฏตัวในเรื่องของ Ultra Galaxy ครับ EX โกโมล่า นะฮะ ก็ ตัวใหญ่เลย ตัวมันใหญ่ขึ้นนะ ครับ ก็ Ultra Monster Battle Series นะครับชุดที่ 1 2 3 นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ